สวัสดีครับมันเข้าเส้นทุกคนนี่ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะต่อเลยแล้วกันนะฮะ ก็เลยมากินจะพามากินตัวเนี้ย ไทยๆเลย พี่ไทยเราเลยวรพร มะขามแช่อิ่มพร้อมด้วยพริกเกลือ ที่หน้าตาอย่างเงี้ย ก็ มา ต้องพูดพร่ำทำเพลงซื้อมาด้วยกันกับตัวเมื่อกี้แหละ นะครับ นี่ไง แกะยาก กลัวหลุดอ่ะ นี่พริก โอเค ยังไม่หลุดดีเดี๋ยว โอเคออกแล้ว มะขามแช่อิ่มมาพร้อมพริกเกลือนะครับ มีนี่ให้ด้วยมันจะมามีกล่องมาแบบนี้นะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ แล้วในกล่องมันจะเป็นแบบนี้ มีมะขามแช่อิ่มแล้วก็มีพริกเกลือ แล้วก็มีที่เสียบ ลองกินที่เสียบจะไม่ใช่เรากินที่เสียบ เฮ้ยจับที่เสียบก่อนแล้วค่อยกินเดี๋ยวลองนี่ก่อน กินมะขามเปล่าๆนะ ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ คือ ยังไงอ่ะเราเป็นคนไทย คนไทยจ๋าโดยเฉพาะผมไทยจ๋าเลย ถ้ารสชาติแม่งไม่ถึงเนี่ย ก็อย่างที่เคยเห็นที่ผ่านมานะ ก็บอกว่าแม่งไม่ได้คือไม่ได้ หลายคลิปแล้วเหมือนกันนะคือแบบ ไม่ได้ อะไรเงี้ยแต่เนี้ยได้กินได้ อ๋อ บินอยู่ไหนวะ บินอยู่ไหนอ่ะ ไอ้นี่ประมาณ 20มั้ง น่าจะประมาณ20อ่ะ ถ้าผิดต้องขอประทานอภัยนะเพราะ ลืมดูราคา ซื้อมาพร้อมกันกับตัวนั้นนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ลูก ก็อร่อยดี ตอนนี้เซเว่นนะเอาอะไรมาขายค่อนข้างเยอะเลยนะ พวกของหวานนะ อาหารพื้นบ้าน ขนมพื้นบ้านเนี่ย ใช้ได้เลยนะ ชอบ มันต้องที่ไทยบ้าง มันต้องกินของคนไทยบ้าง ก็เราคนไทยเราไปกินของฝรั่งกิน เกาหลี อันที่จริงเรากิน แล้วถามกันจริงๆนะ ถามกันแบบเปิดอกเลยว่า กินอาหารเกาหลี เพราะเราชอบ หรือเพราะตามกระแส เพราะ เมื่อเทียบ กับอาหารไทยและคนไทยกินแล้วเราไปกินของเกาหลี สำหรับผมนะ ผมชอบของไทยมากกว่าว่ะ จริง อาหารไทยแม่งโคตรชอบเลย ทุกอย่าง บอกเลยว่าทุกอย่าง อร่อยมาก โดยเฉพาะเนี่ย อร่อยอร่อย ไปหาซื้อกินเองบ้างนะ โอเค อร่อยนะ เนี่ย อร่อยดี แต่ว่า อีกอย่างนะ กินไอ้เจ้าพวกเนี้ย ต้องทิ้งช่วงก่อนนิดนึง กินเสร็จแล้วเนี่ย ทิ้งช่วงประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ไม่ใช่ว่ากินปุ๊บ แล้วคุณไปกินน้ำเลย นะ แล้วคุณนี้เสร็จปุ๊บ แล้วคุณรู้สึกกระหายน้ำเลย แล้วคุณไปกินน้ำเลย สิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหม คือคุณต้องขี้ <laughs> ดังนั้นถ้าไม่อยาก ท้องเสีย ไม่ใช่ท้องเสียหรอก มันเป็นการขับถ่ายอย่างหนึ่ง มันเป็นการ เร่ง เขาเรียกว่าเพราะว่า การเร่ง ระบบปรมาณู <laughs> พูดเล่น พูดเล่น เดี๋ยว สุดท้ายละ หมอ โอเค เกลี้ยง โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะ ขอบคุณมากๆเลยครับ นี่ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้มันดูให้มัน เขาเรียกว่าอะไรวะมีกำลังใจในการทำคลิป ให้ดูกันอีก แล้วก็ ถ้าเซเว่นมีอะไรใหม่ๆมา ก็จะเอามาให้ดูกันอีกว่ามีอะไรใหม่ๆนะอะไรที่คุณอยากกินลองกินดูไหม อะไรเงี้ยนะก็อย่าฟังผมมากเกินไปลองดูบ้างอ่ะลองดูบ้างคุณไม่เชื่อมึงลองเลยลองกินดู ชอบไม่ชอบให้ค่อยๆมาว่ากัน ค่อยว่ากัน เราทำมันเราต้องทำแบบนั้น เราทำให้ ผู้ผลิตนะ มึงผลิตมันถูกใจกูหน่อยดิ <laughs> ไม่ใช่ผลิตมาเพื่อขายโดยที่ไม่ถามว่าถูกใจไหมชอบไหม เนี่ยมันต้องทำอย่างนี้ สำหรับคลิปนี้นี่แหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า น่าจะเป็นคลิปตลกในคลิปหน้าเนี่ย กำลังคิดแผนหน่อย <laughs> โอเคแล้วยังไงก็ขอบคุณนะครับ ที่กลับมากด subscribe ให้ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปตลกนะครับ ก็จะน่าจะเป็นคลิปตลกเลยเนาะโอ้เดี๋ยวกูไปนั่งคิดก่อนคิดว่ากูจะทำอะไรดี ไปละขอบคุณครับ ขอบคุณนะ